วัดสุวรรณคูหาวารีวงศ์หรือวัดถ้ำโพงพาง ตั้งอยู่บริเวณสุดอ่าวทุ่งมะขามทางทิศตะวันตก บรรยากาศในวัดถือว่ามีความเป็นธรรมชาติมากเหลือเฟือ ด้านหน้าวัดติดกับทะเล ส่วนหลังวัดติดกับหน้าผา เป็นเขตพื้นที่ดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร สถานที่แห่งนี้มีร่างสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทางดินแดนภาคใต้ นั่นคือพระครูบุญมาปภากโร และความงดงามของโบสถ์หลังงามสีขาวที่มีนาคราชคอยล้อมรอบ พื้นที่อันงดงามและศักดิ์สิทธิ์ที่วันนี้ทางรายการคนหัวนาคจะพาทุกท่านเดินทางมาสัมผัสถึงดินแดนแห่งภูมิธรรมและภูมิแห่งนาคของจังหวัดชุมพรพร้อมกันแล้วไปรับชมบันทึกตำนานของสถานที่แห่งนี้กันเลยครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการคนหัวนาคเราเดินทางมากันที่ไหนครับอาจารย์เจครับ
ที่นี่นะคะชื่อว่าวัดโพงพางนะคะ อยู่ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรแล้วท่านผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้นะครับรายการคนหัวนาคเราจะพาทุกท่านนะครับเขาเรียกว่ามาสัมผัสเขาเรียกว่ามาตามรอยพญานาคที่เขาบอกว่าที่นี่มีถ้ำพญานาคติดกับน้ำทะเลอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้ำโพงพางหรือวัดถ้ำโพงพางนี้เป็นวัดนะครับที่เขาเล่ากันว่ามีพระเกจิหรือพระอริยสงฆ์สายแดนใต้
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านเพิ่งสิ้นไป
ใช่ ท่านจะเป็นสายวิปัสสนานะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของเขาเรียกว่าอยู่ยงคงกระพัน
อืม
แล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามของท่านคือเลื่องลือกันในเรื่องของความเมตตาแล้วก็ท่านจะเก่งในเรื่องเมตตามหานิยมด้วย
ครับ วันนี้รายการคนหัวนาคเรานะครับพร้อมที่จะนำพาท่านผู้ชมเราเดินทางเข้าสู่เขาเรียกว่า ดินแดนนาคราชของอ่าวไทยแล้วต้องบอกว่าจะมีเรื่องราวของพระอริยสงฆ์และก็สถานที่ที่ทุกท่านต้องมาเยือนสักครั้งหนึ่งครับกับผมหนึ่งนาคาแล้วก็
ใช่ค่ะ เจสัมมันตราค่ะ
กับอาจารย์เจแสนมนต์ตราจิตสื่อญาณครับวันนี้ไปตามรอยพญานาคกับรายการคน-หัวนาคที่เชื่อกันว่านาคราชขึ้นมาค้ำจุนศาสนากับพวกเราพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
การเดินทางเข้าไปในถ้ำนั้น วันนี้ เรามาด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยม และลักษณะของถ้ำจะมีโถถ้ำที่มีองค์พระพุทธรูปตั้งเป็นประธานเด่นสง่า และมีรูปปั้นของปู่เจ้าถ้ำที่ตั้งไว้สักการะอย่างน่าเกรงขาม และที่สำคัญหากพูดถึงทางด้านความเชื่อและความศรัทธานั้นล่ำลือกันว่าถ้ำแห่งนี้เก็บสมบัติอันล้ำค่าไว้ ซึ่งเผยเป็นไหนๆว่านั่นคือถ้ำโพงพาง นั่นคือการบังตาหรือการซ่อนเร้นอำพรางนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ภายในถ้ำแห่งนี้จะมีนาคราชสองตนใหญ่เฝ้าปกปักดูแลรักษา และที่นี่ยังมีรูปสักการะปู่ชีวก ซึ่งมองดูเผินๆแล้วช่างมีมิติมนต์ขลังยิ่งนะครับ และวันนี้ทางรายการเราจะไปสืบสานตำนานกับหลวงตาก้อย ผู้ที่เคยดูแลอุปถากเมื่อครั้งที่หลวงปู่บุญมาท่านยังมีชีวิตอยู่ครับ พร้อมกันแล้วไปฟังสัมภาษณ์กันเลยครับท่านผู้ชม
นมัสการครับปู่ครับปู่มีนามว่ายังไงนะครับนามในพระสงฆ์
จะ นามผมก็ชื่อ จริงๆชื่อพระวชิรวิทย์
พระวชิรพิษ
อาจารโร
พระ อาจารโรถ้าเรียกปู่สั้นๆมีชื่อที่เรียกสั้นๆได้ไหมปู่ชื่อเล่นก็ได้
ก้อย
หลวงปู่ก้อย
หลวงตาก้อยหลวงตาก้อย
หลวงตาก้อย ตอนนี้เราอยู่กับหลวงตาก้อยที่หน้าถ้ำเขาเรียกถ้ำอะไรนะปู่
ทำพญานาค
ถ้ำพญานาคที่นี่คือวัดโพง
ถ้ำพงพาง
วัดถ้ำโพงพางอำเภอปะทิวใช่ไหมปู่
ไม่ใช่ ทุ่งมะขาม
อ๋อ อำเภอทุ่งมะขาม
มันก็นาไซรีอ่ะ นาไซรี
อ๋อหาดทรายลี
อำเภอเมือง
ครับ ปู่เมื่อกี้ที่มาปู่เล่าเรื่องที่เขาเรียกว่าตำนานของที่นี่ให้ฟัง
ที่นี่เหรอ
ครับ
นี่ก็คือชื่อว่า วัดถ้ำ ที่เล่นชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดถ้ำพงพาง
วัดถ้ำพงพาง
ชื่อเต็มๆเขาว่าวัดสุวรรณคูหาวารีวงศ์
อ๋อครับ ตอนที่หลวงปู่บุญมาท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะหลวงปู่ก็ท่านนี่โด่งดังเรื่องไหนบ้างครับ
พระโด่งดัง
ญาติธรรมล่ำลือกันว่าเรื่องเมตตามหานิยมไหมครับ
ท่านเป็นคนที่ว่า ใครเข้าถึง
อ๋อ
ท่านเป็นคนไม่ถืออะไรนะ
ครับ
ถ้าท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์
อ๋อครับ
มดตัวเดียวท่านก็ไม่เหยียบท่านคือเป็นพระปฏิบัติ
อ๋อ เป็นพระปฏิบัติ ก็คือท่านก็พูดง่ายๆว่าเป็นพระที่เห็นสถานที่อย่างนี้นี่น่าวิปัสสนา
ใช่
ก็เลยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วก็เริ่มสร้างเป็นวัดใช่ไหมปู่
นี่เลย ใช่
แล้วก็พอพ่อเล่าให้ฟังว่าจริงๆหลวงปู่ถ้ำพงพางนี่สาเหตุที่ชื่อว่า ถ้ำพงพางนี่คือแบบไหนนะครับคือลับตาคน
รับตามเราอยู่ที่เรา มันตำนานเขามีสมบัติ
อ๋อมีสมบัติอ๋อ
สุวา
สุวาแปลว่าคูหา
คูหา
คูหาแปลว่าถ้ำเป็น
วารีวงศ์
วารีวงศ์วารีคือสายน้ำอ๋อมีขอบเขต
ในขอบเขต ขอบเขต วงขอบเขต
อ๋อตำนานเขาว่า
สมบัติ
มีสมบัติซ่อนอยู่ที่นี่
อยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดินโอ้โห
อยู่ในสระนี่มีนี่เป็นกรณีเป็นสระเก่า
อ๋อ
มันนี่เขาถมแล้ว
หน้าถ้ำคือสระเก่า
นี่ในสะพานเนี่ยมีสะพานข้ามไหมนะสะพานเนี่ยเป็น
อ๋อครับ โห
เลี้ยงเต่าเลี้ยงปลาเนี่ยก่อนเขาถม
แสดงว่าเคยมีสมบัติ คือเป็นความเชื่อตำนานปรัมปราที่เขาเล่ากันมา
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เลยแต่ใครเขาบอกว่าก็มีใครก็มองไม่ค่อยเห็นคือเป็นพรางตาไว้
ใช่ ใช่ใช่
ก็เหมือนกับชื่อถ้ำว่าพงพาง
ใช่ถ้ำหมูพัง
อ๋อ
นอกจากตำนานความเชื่อแล้ว และเรื่องเล่าของชาวบ้านที่ล่ำลือกันว่ามีสมบัติซ่อนไว้ภายในถ้ำวันนี้ทางรายการคนหัวนาคยังได้ขออนุญาตเข้าไปในถ้ำที่ครั้งหนึ่ง องค์หลวงปู่บุญมาปภากโรเมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตได้ใช้ที่นี่ในการบำเพ็ญเพียรภาวนา และมีตำนานเรื่องราวของพญานาคภายในถ้ำแห่งนี้ และวันนี้อาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อญาณจะสามารถสัมผัสและสื่อสารกับสิ่งใดได้บ้าง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับพอเดินเข้ามาอาจารย์เจ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นโถถ้ำเป็นถ้ำที่บอกว่าพระอาจารย์บอกว่าที่นี่เคยเป็นถ้ำน้ำเขาบอกว่าแต่ก่อนจะเคยมีหินงอกหินย้อยนะครับนี่ครับคาบไคล
อืม
แล้วก็เป็นถ้ำที่หลวงปู่พระอาจารย์บุญมานะครับท่านเคยมานั่งกรรมฐานที่นี่ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตำนานเล่าขานกันต่างๆนานาท่านผู้ชมว่าที่นี่มีทั้งเหล็กไหลก็เคยมี
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับจะเห็นว่าด้านบนของเราจะมีเศียร นาคราชที่ดูแบบเกลาแล้วก็เข้มขลังมาก
ใช่ค่ะดูเก่ามาก
ซึ่ง ก็เหมือนท่านคอยดูแล พระพุทธรูปซึ่งพระพุทธรูปอันนี้ก็น่าจะปั้นไว้นานนะผู้ชมเพราะว่าเป็นเหมือนสมัยก่อนก็จะเอาแบบปั้นพระสงฆ์ปั้นไหว้กราบไหว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างอาจารย์เจพอเข้ามาที่นี่
จริงๆที่นี่นะคะจะบอกว่าด้วยภูมิด้านหน้าเป็นทะเลแล้วก็ด้านหลังเป็นถ้ำซึ่งเขาเชื่อว่า
ครับ
แถวนี้หรือว่าแม้กระทั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันเนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อนแต่ว่าพอเข้ามาที่ถ้ำแห่งนี้จะ
อื ม
เขาเรียกว่าขนลุกค่ะ ขนลุกเขาเรียกว่าการสัมผัสกับภพภูมิเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าภพภูมิมีอยู่ทุกอาณาสถานที่แต่ว่าถ้าเป็นถ้ำแห่งนี้ค่ะอาจจะเป็นเพียงแค่ถ้ำเล็กถ้ำน้อยแต่ถามว่า
อืม อืม อืม
มีเทวดามีภพคือภูมิอื่นๆนะคะอยู่ค่อนข้างหนาแน่นและที่สำคัญคือมีองค์พญานาคราชนะคะไม่ใช่มีเพียงรูปลักษณ์แต่เขามีอยู่จริงซึ่งตอนที่มายืนนะคะทุกครั้งเวลาเราจะถ่ายรายการหรืออะไรก็ตามจะมีจิตอันนอบน้อมก็คือต้องขออนุญาตบอกกล่าวก่อนนะคะซึ่งท่านก็
อืม อืม ครับ
มาเขาเรียกว่าแจงชื่อเสียงเรียงนามว่าชื่อมัชชินานาคา
พัชชินานาคา
มัชชิมานาคา
อ๋อ
มัชชิมานาคา
มัชชิมานาคาโอ้โห
ใช่ค่ะ ซึ่งมัชชิมานาคาเนี่ยท่านจะเป็นพญานาคสีเขียวเสียนเดียวเป็นเหมือนนาคประจำถิ่นนะคะคือแต่ละพื้นที่ ในโลกนี้เนี่ยมีทั้งนาคใหญ่ที่เป็นนาคราชาหรือแม้กระทั่งนาคประจำถิ่นเหมือนมนุษย์ที่มี เขาเรียกว่าเมืองนู้นเมืองนี้
ครับ
ฉะนั้นหน้าที่ของท่านก็คือขึ้นมาค้ำจุนหนุนนำศาสนาและส่วนหนึ่งของท่านนะคะนอกจากอยู่คอยดูแลปฏิบัติเกจิครูบาอาจารย์ที่เคยผ่านมาแถวนี้มาปฏิบัติที่นี่นักต่อนักแล้วเนี่ย
อื ม
ตัวท่านเองก็จะเป็นเหมือนพญานาคราชที่บำเพ็ญซึ่งถามว่า ปัจจุบันจิตญาณท่านยังอยู่ไหมจิตญาณท่านยังอยู่ค่ะแต่ว่าพลังไม่ได้มากมายนะ
อืมก็เหมือนท่านมีเขตที่ดูแลท้องทะเลด้วยนะมันติดทะเลอ่าวไทย
ใช่อยู่ท้องทะเลใช่
มัชชิมา
ซึ่ง มัชชิมานาคาซึ่ง
นาคา
บางครั้งเขาบอกว่าพญานาคเนี่ยถ้าสมมติว่าคนจะจำแนกเนี่ยเหมือนสีเขียวอาจจะอยู่แถวคำชะโนดแถวพ่อปู่ศรีโธแต่จริงๆค่ะในโลกนี้พญานาคอยู่ได้ทุกภพทุกภูมิทุกสีทุกชาติทุกตระกูลเขาจะอยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่าหน้าที่เขาหรือว่าวาระการจุติค่ะเขาจะไปเกิดที่ไหนอย่างไร
อื ม อืม ครับ แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าถ้ำอันนี้ก็คือในวัดถ้ำโพงพางจะมีหลายถ้ำคือนี่เป็นถ้ำที่สองที่พวกเราได้เข้ามานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคำว่าโพงพางอาจารย์เจโพงพางเหมือนกัน
อืม
พรางนะครับปิดบังซ่อนเล้นนะครับ
ซ่อน ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายๆตำนานที่นี่ก็บอกว่าในภพชาติเก่าแก่เมื่อกี้ไปฟังหลวงตาน้อยแกเล่าบอกว่าหลวงปู่บุญมาเนี่ยเคยแกเหมือนวิปัสสนากรรมฐานอาจารย์เจระลึก
อ่า ใช่ อืม
แล้วระลึกชาติได้ว่าในภพชาติหนึ่งแกก็เคยเป็นโจรสลัด
อ๋อ
แล้วก็ปล้นระดมทรัพย์มาแล้วก็มาซ่อนไว้ตรงจุดนี้แกก็เลยได้กลับมาในชาติปัจจุบันนะครับ
อืมอืม อืม
เพื่อมาบวชแล้วอยู่ในบวรศาสนาแล้วก็เชื่อว่าในถ้ำโพงพางซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดไหนท่านผู้ชมเป็นสถานที่ที่เกี่ยวพันกับท่านแล้วก็มีสมบัติเก่าแก่
อืม จริงๆปู่ให้เห็นจุดนะคะปู่ให้เห็นจุดว่าอยู่จุดไหนแต่ไม่ใช่จุดนี้ค่ะจุดนี้
อ๋อ
อดีตต้องใช้คำว่าอดีตเพราะปัจจุบันคือไม่ได้มีแล้วนะคะเมื่อก่อนจะมีเหล็กไหลแต่ว่าถ้าถามว่าทรัพย์สมบัติของปู่บุญมาปู่ให้เห็นค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในถ้ำนี้
อ๋อโอ้โหท่านผู้ชม
ยังคงมีอยู่เพราะว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่ท่านซ่อนไว้ก็เขาเรียกว่าซ่อนไว้ด้วยพลังด้วยคาถาด้วยมนตราของท่านนะคะซึ่งท่านก็ ไม่ได้ประสงค์ให้ใครก็ตามไปเอาของของท่านมา
นี่ท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งพงถ้ำที่มีเขาเรียกว่ารูปปั้นพญานาคที่ดูเก่าแก่นะครับถ้าใครที่มาวัดถ้ำพงพางก็เข้ามาสักการะตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถบางคนชอบเรื่องกรรมฐานสมาธิจุดนี้ก็เหมาะสมมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกท่านเขาเรียกว่า ไปเยี่ยมชมสถานที่อื่น กับหนึ่งนาคาแล้วก็อาจารย์เจแสนมนตราเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยครับ
วัดถ้ำโพงพางหลายท่านคงรู้จักถึงชื่อเสียงของเกจิดังชาวใต้ซึ่งทั้งบอกว่าถ้าในยุคนี้คงหาใครเปรียบเปยไม่ได้ คงเหลือน้อยแล้วสำหรับผู้ที่มีกรรมฐานญาณและหนักแน่นในข้อวัดปฏิบัติจนเป็นที่เลื่องลือถึงความเมตตาที่มีต่อศิษยานุศิษย์ที่ถือว่าท่านคือเกจิดังแห่งยุคที่มีพลังพุทธคุณทั้งเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีและค้าขายมั่งมี เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาต่างถิ่นแม้ปัจจุบันท่านได้ละสังขารไปแล้วแต่ด้วยพุทธานุภาพที่ทำให้สรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยและทางรายการคนหัวนาคกล่าวมานี้เราจะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชุมพรหลวงปู่บุญมาประภากโล
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าวัดถ้ำโพงพางนะครับอีกหนึ่งจุดไฮไลท์หรือจุดสำคัญที่ หลายๆท่านเดินทางมาแม้แต่พวกเรานะครับวันนี้กับอาจารย์เจ
จ้ะ
ก็ได้มีโอกาสมาอยู่ต่อหน้านะครับเขาเรียกว่าสรีระของหลวงปู่บุญมานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระอริยสงฆ์ พระเกจิชื่อดังของแดนใต้ซึ่งปัจจุบันมีสรีระสังขารที่ยังไม่เน่าเปื่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เจเป็นไงบ้างหลวงปู่ ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เขาเล่ากันมาแบบไหนอาจารย์
จริงๆหลวงปู่บุญมาค่ะท่านบวชนะคะตั้งแต่5 ขวบแล้วก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของ วิปัสสนาญาณกรรมฐานนะคะนิสัยของท่านเนี่ยจะเขาเรียกว่า เข้มขลังสุขุมเย็นและที่สำคัญค่ะฉายาของท่านจะเป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งความเมตตานะคะซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของปู่บุญมาเนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายซึ่งที่สำคัญค่ะ ความเข้มขลังของท่านอาจจะขึ้นชื่อเลื่องลือในเรื่องของอยู่ยงคงกระพันเมตตาแล้วก็ค้าขายร่ำรวย
อ๋อ โอ้โหครับก็ถือว่าเป็นความสิริมงคลนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่วันนี้รายการคน-หัวนาคเราก็ได้มากราบสักการะองค์หลวงปู่บุญมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าใครก็ตามเขาบอกว่ามีโอกาสเขาบอกว่าเดินทางมาสักการะสรีระของท่านเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าด้วยอาจารย์เจนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เรื่องเล่าว่าลูกศิษย์ลูกหาหลายคนบางคนนี่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่แต่หลวงปู่นี่ไปเข้าในนิมิตฝันบางคนอยู่กรุงเทพอยู่ระยองชลบุรีนะครับไปบอกไม่เห็นหน้าตาว่าเป็นหน้าลักษณะหน้าตาแบบหลวงปู่แล้วก็เดินทางมาที่วัดถ้ำโพงพาง
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้มากราบหลวงปู่ถึงกับอึ้งไปหลายคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ที่สำคัญนะครับหลวงปู่เรานี่ต้องบอกว่า พวกที่ทำเรื่องการค้าขาย
อ๋อ
ธุรกิจนะครับมักจะมาเขาเรียกว่าขอพรจากหลวงปู่
ค่ะ ใช่ค่ะจริง
สมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพเขาบอกว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือลูกศิษย์
อืม อืมราชการหรืออะไรเยอะแยะมากมาย
หลายท่านมาก จะมาหาท่าน
อืม
เพื่อขอพรนะครับซึ่งที่สำคัญเลยเขาบอกว่าหลวงปู่นี่นะครับสมัยเมื่อครั้งที่ท่านมาอยู่สมัยนั้นน่ะเขาบอกว่าวัดถ้ำโพงพางนี่เป็นวัดร้างนะครับซึ่งหมดจากหลวงพ่อแดงที่นี่ก็ทิ้งร้างไปนานพอสมควรแต่หลวงปู่ท่านนี่เขาเรียกว่าเป็นพระธุดงค์
อืม อืม ค่ะ อืม
ที่ชอบเดินป่าธุดงค์กรรมฐานจนเดินทางมาถึงเขาเรียกว่าสถานที่ที่ติดกับทะเลอ่าวไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ จังหวัดชุมพรแห่งนี้หลวงปู่ก็เดินทางมาถึงที่นี่นะครับแล้วก็เห็นที่นี่เป็นสถานที่ที่สงบ เงียบเหมาะสำหรับการปฏิบัติภาวนากรรมฐานแล้วก็ที่นี่ก็จะมีซอกหลืบหินซึ่งเป็นถ้ำซึ่งเชื่อหลายจุดเป็นถ้ำที่สงบ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เย็นนะครับที่สำคัญเขาเรียกว่าที่นี่เป็นจุดที่มีน้ำทะเลเชื่อมกับภูเขาซึ่งเป็นผานะครับถ้ำโพงพางก็เป็นลักษณะที่เหมาะสำหรับนักปฏิบัติภาวนาและปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาหรือพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ที่นี่ก็มีหลายท่านที่มาจำพรรษาที่นี่
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์เจ
จริงๆตั้งแต่ เหมือนเข้ามาตอนแรกนะคะก็คือไปขออนุญาต พระอาจารย์ขอถ่ายทำรายการแล้วก็เราก็มาขออนุญาตกราบสรีระสังขารของปู่ก่อนนะคะซึ่งเปิดประตูเข้ามาจะบอกว่าพลังของปู่หรือว่าจิตของท่านบารมีท่านยังคงอยู่แบบหนาแน่นมากๆทันทีที่มานั่ง ซึ่งปกติพวกเราจะตื่นเช้าแล้วก็ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาอย่างเงี้ยทุกเช้าก่อนแต่ว่าวันนี้เราตั้งใจว่าเมื่อเดินทางมาถึงถึงจะมาสวดมนต์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็มากราบท่านแล้วก็อาจจะสื่อกับท่านสื่อจิตอย่างเงี้ยท่านก็เลยถามว่าหน้าที่ทำหรือยังทำหน้าที่เสร็จก่อนค่อยถามก็เลยโอ้ปู่ค่อนข้างแบบเคร่งจริงอะเข่งแล้วก็ขรึมแล้วก็ดุเหมือนกันค่ะ
อืม อืมครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะพาทุกท่าน มาขอพรแล้วก็กราบสักการะ องค์หลวงปู่กันครับ
จิตที่มีกำลังสมาธิ
อืม
จิตที่ดีจิตที่มีพลัง เกิดจากการสมาธิกรรมฐาน ฤทธิเดชต่างๆเกิดจากสมาธิกรรมฐาน ทำให้ เป็นนิจ ทำให้ติดจนเป็นนิสัย พลังแห่งกรรมฐาน มีมากมาย เมื่อพลังทางจิตเข้มแข็ง ขอสิ่งใด ก็สำเร็จ เมื่อพลังทางจิตเข้มแข็งอะไรที่ว่ายากก็สามารถผ่านไปได้ง่ายดาย
อืม
มนุษย์มีสิ่งเดียว ที่เป็นตัวขจัดขัดขวางก็คือใจ ถ้าใจไม่อยากทำก็จะไม่มีความเพียรความใฝ่ถ้าใจอยากทำอะไรมันก็ง่ายอะไรมันก็สำเร็จ ต้องเพียรต้องพยายามอยากได้อะไรก็ต้องเพียรพยายาม ไม่ใช่คิดเอาหลงเอา ว่าได้สิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้น หรือ คิดว่า ตัวเรา รู้แจ้งเห็นจริงเห็นทุกอย่าง รู้สิ่งใดก็ตามไม่สู้ พิจารณาประมาณตน พิจารณา เหตุผลปัจจัย ว่าจะเป็นไปเช่นไร อยากให้จิตที่นิ่ง ต้องขยัน ปฏิบัติ ภาวนากรรมฐาน
คุณผู้ชมครับนอกจากวัดถ้ำโพงพางที่อยู่ชุมพรนะครับจะมีถ้ำที่ต้องบอกว่าหลายคนก็จะเข้าไปสักการะกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติ
ค่ะ
กรรมฐานภาวนาของพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายรุ่นนะครับแต่ที่นี่ปัจจุบันนะครับโอ้โหอาจารย์เจ
อืม
เราจะเห็นความสวยงามของเขาเรียกว่าโบสถ์หรือวิหารนะครับหรือโบสถ์สีขาวทั้งหลังเลยซึ่ง
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ไฮไลท์เลยนะครับ มีนาคราชคู่สองตน
ใช่ค่ะหรือปกตินะคะ ทางวัดอย่างเงี้ยเขาจะมีพญานาคแบบนี้ซึ่งที่นี่กึ่งนาคสวรรค์แต่ปกติค่ะพญานาคที่เหมือนอยู่ตามบันไดวัดหรือว่าอยู่ล้อมโบสถ์เขาจะเหมือนเรียกว่านาคดาวดึงส์ค่ะที่ตามประวัติ
ครับ
ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ลงมาโปรดมนุษย์ก็คือจะมีพญานาคสองตนแปลงกายซ้ายขวา อยู่ที่บันไดให้ท่าน
ก็เหมือนกับท่านก็ทำหน้าที่หลักๆก็ดูแลหนุนนำค้ำจุนพระศาสนานะครับซึ่งที่นี่ต้องบอกว่างดงามมากนะครับแล้วก็สัญลักษณ์แต่ละอย่างที่นี่นะครับงดงามและมีความหมายมากซึ่งเชื่อว่าได้หลายคนที่มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดถ้ำพงพางนี้จะต้องแบบได้มีโอกาสนะครับได้มาเขาเรียกว่าทำบุญแล้วก็ได้เห็นรูปประติมากรรมสวยๆที่สำคัญที่นี่หนึ่งว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่ง
ใช่ค่ะ ค้ำจุน มีความหมาย ค่ะ
ของ เขาเรียกว่าจังหวัดชุมพรที่มีวัดที่สวยงามมากหนึ่งวัดอาจารย์เจและความหมายของที่นี่นะครับมองไปก็จะเห็นทั้ง
ใช่ค่ะ
รูปปั้นของ
ท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่นะคะแล้วก็มีเทวดามีพระอินทร์มีต่างๆมากมาย
ใช่ครับโอ้ ใช่ครับเขาเรียกว่าอมพรมยมยักษ์นะครับครบเลยนะครับนาคคุดคุณทันนะครับแม้แต่เขาเรียกว่าประติมากรรมที่เป็นวรรณคดีทั้งความเชื่อตำนานความเชื่อต่างๆแต่ที่สำคัญนะครับจะเห็นว่าสูงสุดเลยนะครับหรือยอดพระเกศเลยนะครับหรือที่เก็บไว้ก็มีพระพุทธเจ้าแต่ที่นี่อาจารย์เจ
อืม อืม
มีพระพุทธรูปอยู่หน้าโบสถ์ขาวคือเขาเรียกว่าปางห้ามสมุทรด้วยอาจารย์เจ
อืมค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปชมความงามของวิหารโบสถ์ขาวหลังนี้กันครับไปกับอาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อญาณและก็หนึ่งนะครับไปกันเลยครับ ก็เป็นไงบ้างครับอาจารย์เจแสนมนตราใน EP ของความเชื่อและความศรัทธาเช่นเคยกับรายการคนหัวนาควันนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์เจ
วันนี้ก็รู้สึกว่าปิติแล้วก็ รู้สึกว่าสบายใจค่ะ ได้อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอยู่วัดที่แบบว่าค่อนข้างหายากคือเป็นวัดที่ติดกับทะเลนะคะ
อืม
และที่สำคัญก็คือมีพลังญาณบารมีของครูบาอาจารย์ที่พลังบารมีของท่านนะยังคงสถิตอยู่
ก็แนะนำเลยนะท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่ง สถานที่ไฮไลท์ของจังหวัดชุมพรสำหรับสายมูสายนาคราชที่ คือตอนนี้ต้องบอกด้านหลังของเราโบสถ์นี่ยังไม่เสร็จ 100% นะแต่ว่างดงามมากแล้วก็ติดกับทะเลเลยแล้วก็มีถ้ำมีสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่บุญมานะครับแล้วที่สำคัญเลยพญานาคที่นี่ก็มีญาณบารมีด้วยใครที่ชอบแบบปฏิบัติความครบเครื่องในการมาเดินทางมาทำบุญมาเที่ยวที่นี่ก็พวกเราแนะนำเลยสถานที่หนึ่งนะอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะหรือว่าญาติธรรมคนไหนหลายท่านนะคะบางท่านอาจจะชอบสถานที่ที่มีพญานาคราชบางท่านอาจจะชอบวัดที่สวยงามที่นี่มีทั้งสองอย่างค่ะและที่สำคัญก็เหมือนใครอยากจะมากราบไหว้ขอพรพลังญาณบารมีของครูบาอาจารย์แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าบารมีของท่านยังคงพร้อมที่จะเมตตาประทานพรให้กับลูกหลานนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดในดินแดนภาคใต้นะคะที่พวกเราแนะนำก็คือชื่อวัดพงพางนะคะอยู่จังหวัดชุมพร
ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้รายการคนหัวนาคเราด้วยนะครับวันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยคติเดิมครับสัจจะนาคา
นาคีจะย้ำกรรมดีขอค้ำจุนพระศาสนาสืบไปค่ะ
จะย้ำกรรมดีขอคำจุนพระศาสนาสืบไปเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ